ไม่ว่าอยู่แห่งไหน ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคน นี้ ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด ภพชาติพักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนี้วัน
สวัสดีครับอเจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JingJoe Krub เที่ยวกินแชร์นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงได้ยินเพลงฮิตเพลงนี้นะครับแล้วก็เคยประทับใจกับบทบาทของเบลล่าใน บทกาลเกตหรือว่าเกสุรางนะครับแล้วก็บทพี่โป๊ปนะครับในบทของพี่เดชหรือหมื่นสุนทรวาจาในละครย้อนยุคเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับ วันนี้ความประทับใจและความสนุกสนานเหล่านั้นกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในละครภาคต่อก็คือละคร เรื่องพรหมลิขิตนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนิยายเรื่อง พรหมลิขิตนะครับซึ่งเป็นภาคต่อของนิยาย โด่งดังเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ ครับสำหรับนวนิยายชุดบุพเพสันนิวาสนะครับ ประพันธ์โดย ลอมแพงนะครับแล้วก็บริษัท Happy Banana นะครับได้จัดทำเป็น box set ขึ้นมานะครับ แพ็กเกจดูสวยนะครับน่าสะสมมากๆนะครับซึ่งในเซตนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย นวนิยาย 2 เล่มด้วยกันนะครับ เล่มแรกก็คือเป็นภาคแรกนะครับก็คือบุพเพสันนิวาสนะครับประพันธ์หรือแต่งโดยลอมแพงนะครับแล้วก็ ภาคต่อนะครับหรือว่าเล่มที่2นะครับ จะเป็นพรหมลิขิตนะครับ น่าสะสมทั้ง2เล่มนะครับแล้วก็ น่าติดตามทั้ง2เล่มนะครับ ครับ ก็จะ ขอแชร์ประวัติสำหรับผู้ประพันธ์หรือคนแต่งเรื่องนี้สักนิดนึงนะครับ ชื่อลอมแพงนี้เป็นนามปากกานะครับของคุณอุ้ยนะครับจันยวีนะครับซึ่งเป็นคนแต่งเรื่องนี้นะครับแล้วก็แต่งละครแล้วก็ นวนิยายมาค่อนข้างเยอะนะครับ20กว่าเรื่องนะครับแต่ละเรื่องก็ โด่งดังไม่แพ้บุพเพสันนิวาสนะครับนำมาเป็น ละครทีวีให้เราได้ชมค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับ ลอมแพงนะครับแปลว่า หญิงผู้เป็นที่รักหรือว่าผู้เป็นที่รักนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครตัวหนึ่งของทมยันตีนะครับซึ่งเป็น นักแต่งนวนิยายที่เป็นที่ชื่นชอบของรอมแพงหรือคุณอุ้ยนี่เองนะครับก็เลยถือโอกาสใช้เป็นนามปากกาของผู้แต่งรอมแพงครับ
ครับก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์สำหรับนิยายเรื่องนี้สักเล็กน้อยนะครับ นิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสและก็พรหมลิขิตนะครับสองเรื่องนี้จะอยู่ในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับซึ่งกรุงศรีอยุธยานี้เป็นราชธานียาวนานถึง 417 ปีเลยทีเดียว และก็มีพระมหากษัตริย์ปกครองอาณาจักรสืบทอดกันมาถึง 33 พระองค์นะครับ แล้วก็มีราชวงศ์ผลัดเปลี่ยนกันปกครองถึง 5 ราชวงศ์ด้วยกันราชวงศ์ที่ 1 ก็คือราชวงศ์อู่ทองนะครับราชวงศ์ที่ 2 คือราชวงศ์สุวรรณภูมิ ราชวงศ์ที่ 3 คือราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ที่ 4 คือราชวงศ์ปราสาททองและราชวงศ์ที่ 5 คือราชวงศ์บ้านภูหลวงนะครับ ในส่วนของนิยายเรื่องบุพเพสันนิวาสนั้นนะครับจะเริ่มจากสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 27 ของกรุงศรีอยุธยา และก็เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ปราสาททองนะครับแล้วก็ต่อมาในยุคของพระเพทราชานะครับซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์บ้านภูหลวง แล้วก็มีพระเจ้าเสือนะครับซึ่งเป็นโอรสของพระเพทราชานะครับ ในเรื่องพรหมลิขิตนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงของสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าเสือ และก็เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 30 ของกรุงศรีอยุธยานะครับ ครับสำหรับเนื้อเรื่องย่อของเรื่องพรหมลิขิตนะครับ ก็จะไล่ไทม์ไลน์มาตั้งแต่ คุณหญิงจำปาแล้วก็ ออกยาโหราธิบดีนะครับซึ่งเป็น คุณพ่อคุณแม่ของพ่อเดชหรือขุนศรีวิสารสุนทรนะครับแล้วก็แต่งงานกับแม่กาลเกตหรือเกศสุรางนะครับมีลูกด้วยกัน4คนด้วยกันนะครับคนแรกก็คือพ่อเรืองนะครับคนที่2คือพ่อฤทธิ์นะครับซึ่งของ2คนนี้จะเป็นฝาแฝดกันนะครับ อีก2คนก็คือแม่แก้วและก็แม่ปางนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครนางเอกอีกตัวหนึ่ง นะครับในภาคนี้นั่นก็คือพุทธานนะครับและซึ่งแสดงโดยเบลล่านั่นเองนะครับโดยเหตุการณ์ก็จะต่อเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส2นะครับ โดยตอนจบของเรื่องนี้ก็จะเกริ่นนำว่าพุทธานะครับ ได้ไปทำสวนขุดดินปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็ไปเจอ กับคัมภีร์กฤษณกาลีเข้านะครับ แล้วก็ ย้อนเวลาวาร์ปเข้าไปในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับซึ่งอยู่ในสมัยของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระนะเรื่องราวน่าติดตามว่าสุดท้ายความจริงของคัมภีร์กฤษณกาลีคืออะไร แล้วก็ความรักที่ก่อเกิดระหว่างพุทธากับหมื่นฤทธิ์สุดท้ายแล้วพุทธาจะต้องเลือกว่าจะอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาหรือว่าจะกลับ ในโลกปัจจุบันของตัวเองพุทธาจะเลือกอะไรไปติดตามกันนะครับ
ครับวันนี้ JingJoe Krub ก็มาแชร์นวนิยายดีๆเรื่องพรหมลิขิตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับก่อนที่ละครจะ on air ให้เพื่อนๆได้รับชมจริงๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม JingJoe Krub วันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ครับสำหรับคู่บุพเพสันนิวาสหรือคู่พรหมลิขิตนะครับที่หวังจะพบกันทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคตจะต้องมี4อย่างเสมอกันนะครับนั่นก็คือ 1. มีศรัทธาเสมอกัน 2. มีศีลเสมอกัน 3. มีจาคะเสมอกันและ 4. มีปัญญาเสมอกัน วันนี้ JingJoe Krub ก็เอาข้อคิดดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม JingJoe Krub วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า รักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น เธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร